คุณเคยไหมครับ ตื่นเช้ามาได้ยินเพลงโฆษณาผ่านหูแค่แวบเดียว แต่พอตกบ่าย เพลงนั้นกลับยังดังก้องอยู่ในหัวคุณไม่หยุด ไม่ว่าคุณจะพยายามสะบัดมันออกแค่ไหน หรือพยายามหาเพลงอื่นมากลบ ท่อนฮุกนั้นก็ยังวนกลับมาซ้ำๆเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง ความรู้สึกนี้เหมือนมีดีเจที่คุณไม่ได้จ้าง มาเปิดคอนเสิร์ตส่วนตัวอยู่ในสมองคุณ ทั้งที่คุณต้องการสมาธิทำงาน หรือแม้แต่ตอนกำลังจะนอน มันทำให้สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมสมองเราถึงเลือกจำเพลงที่เราไม่ได้ชอบทำไมต้องเป็นท่อนนี้ และที่สำคัญที่สุด สวิตช์ปิดมันอยู่ตรงไหน วันนี้นึกขึ้นได้ Story จะพาไปดูว่าอาการเพลงหลอนหู ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่มันคือความคันทางสมองที่วิทยาศาสตร์มีคำอธิบาย และบางทีเสียงเพลงที่วนเวียนอยู่นั้น อาจกำลังบอกความลับบางอย่างเกี่ยวกับวิธีที่สมองเราจัดระเบียบโลกใบนี้ นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า earworm หรือหนอนในหูครับ ฟังดูน่ากลัว แต่จริงๆ แล้วมันคือการเปรียบเปรยถึง ดนตรีที่ชอนไชเข้าไปฝังตัวอยู่ในความทรงจำระยะสั้นของเรา เชื่อไหมครับว่ากว่า 98%ของประชากรโลก เคยเจอเหตุการณ์นี้ และมันมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราไม่ทันตั้งตัว เช่น ตอนที่ทำงานซ้ำซากจำเจ ตอนล้างจานหรือว่าตอนขับรถ ซึ่งเป็นช่วงที่สมองของเราเข้าสู่โหมด Autopilot หรือทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อสมองว่างงานมันจึงเริ่มมองหาอะไรทำและสิ่งที่มันชอบที่สุดคือ แบบแผนที่คุ้นเคย เพลงที่มีจังหวะง่ายๆ ท่อนฮุกซ้ำๆ จึงเป็นเหมือนขนมหวานที่สมองอดใจไม่ไหวที่จะหยิบมากินเล่น แต่ความน่าสนใจคือสมองไม่ได้แค่จำเพลง แต่มันกำลังพยายามแก้ปัญหาอะไรบางอย่างกับเพลงนั้น อะไรทำให้เพลงธรรมดา กลายเป็นปริศนาที่สมองวางไม่ลง คำตอบซ่อนอยู่ในจิตวิทยาที่เรียกว่า ผลกระทบไซกานิก หรือ Zeigarnik Effect ลองจินตนาการว่าคุณกำลังต่อจิ๊กซอว์พันชิ้น แล้วเหลือชิ้นสุดท้ายชิ้นเดียวที่หาไม่เจอ คุณจะรู้สึกหงุดหงิดและคิดถึงแต่ชิ้นนั้นใช่ไหมครับ สมองเราก็เป็นแบบนั้นเลย ปรากฏการณ์ Zeigarnik Effect อธิบายว่า สมองของคนเราจะจดจำสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จ ได้ดีกว่าสิ่งที่ทำสำเร็จไปแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมพนักงานเสิร์ฟถึงจำรายการอาหารได้แม่นยำก่อนจะเสิร์ฟ แต่พอลูกค้าทานเสร็จพวกเขาก็ลืมเมนูนั้นไปทันที เพลงที่ติดในหัวเรา ส่วนใหญ่มักจะเป็นแค่ท่อนฮุก หรือท่อนสั้นๆ ที่วนลูปไปมา ไม่ใช่ทั้งเพลง การที่มันวนซ้ำๆเพราะสมองรู้สึกว่าเพลงนี้มันยังไม่จบ มันเหมือนมีช่องว่างทางดนตรีที่สมองพยายามจะเติมเต็มแต่ทำไม่ได้ มันก็เลยกอเทปกลับไปเริ่มใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อพยายามหาบทสรุปที่สมบูรณ์ หรือพูดง่ายๆก็คือ อาการเพลงติดหู คืออาการย้ำคิดย้ำทำของระบบการได้ยินนั่นเอง ยิ่งคุณพยายามฝืนหยุดคิด ก็เหมือนยิ่งไปกระตุ้นให้สมองโฟกัสกับมันมากขึ้น เหมือนมีคนบอกว่า ห้ามคิดถึงช้างสีชมพูนะ สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวคุณ ก็คือช้างสีชมพูใช่ไหมล่ะครับ แล้วเราจะจัดการกับหนอนดนตรีตัวนี้ยังไง ในเมื่อการพยายามลืมไม่ได้ผล นักวิทยาศาสตร์กลับแนะนำวิธีที่ดูเหมือนจะย้อนแย้งที่สุด นั่นคือ เขาให้เราต้องฟังมันให้จบครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ถ้าสมองวนลูปเพราะมันรู้สึกว่าเรื่องมันยังไม่จบ วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือ การป้อนตอนจบให้มัน ลองเปิดเพลงนั้นฟังแบบเต็มๆตั้งแต่ต้นจนจบ หรือร้องเพลงท่อนนั้นในหัวให้ไปถึงท่อนจบจริง ๆ เพื่อส่งสัญญาณบอกสมองว่า ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว พับเก็บแฟ้มนี้ได้แล้ว หรืออีกวิธีที่ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อก็คือ การเคี้ยวหมากฝรั่งครับ มีงานวิจัยพบว่าการขยับกรามเคี้ยวหมากฝรั่ง หรือว่าการอ่านคำยากๆเนี่ยจะไปรบกวนส่วนของสมองที่ใช้จดจำเสียงและภาษาทำให้วงจรเพลงที่วนอยู่ถูกขัดจังหวะและเลือนหายไปได้ แต่ถึงแม้วิธีพวกนี้จะช่วยให้เพลงหายไปได้ แต่คำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือ ธรรมชาติสร้างกลไกที่น่ารำคาญนี้ขึ้นมาทำไม ทำไมสมองต้องโหยหาตอนจบขนาดนั้น คำตอบสุดท้ายอาจไม่ใช่เรื่องของเพลง แต่มันอยู่ที่วิธีที่เราใช้ชีวิตครับ เราเดินทางจากการรำคาญเสียงเพลง มาสู่ความเข้าใจกลไกของจิตใจ เราได้เห็นแล้วว่า earworm ไม่ใช่เรื่องกวนใจ แต่มันคือกระจกสะท้อนธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติที่เกลียดความค้างคา สมองของเราออกแบบมาให้มองหา closure หรือบทสรุปที่สมบูรณ์เสมอ ไม่ใช่แค่กับทำนองเพลงแต่รวมถึงทุกเรื่องราวในชีวิต บ่อยครั้งที่เรา move on จากความผิดหวังไม่ได้ ลืมเรื่องแย่ๆในอดีตไม่ได้ หรือนอนไม่หลับเพราะกังวลเรื่องงาน อาจไม่ใช่เพราะเรื่องมันใหญ่โต แต่เพราะในความรู้สึกของเรา เรื่องนั้นมันยังไม่จบ เพลงที่ติดในหัวกำลังสอนเราว่า บางครั้งวิธีเดียวที่จะปล่อยวางสิ่งที่กวนใจเราได้ ไม่ใช่การวิ่งหนี แต่มันคือการหันกลับไปเผชิญหน้า จัดการมันให้เรียบร้อย และมอบตอนจบให้มัน ดังนั้น ครั้งหน้าถ้ามีเพลงอะไรแวบเข้ามาในหัวคุณอีก แทนที่รำคาญ ลองปล่อยใจฟังมันให้จบ ร้องคลอไปกับมัน แล้วขอบคุณสมองที่คอยเตือนเราเสมอว่า ชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะปล่อยให้อะไรค้างคา และคุณล่ะครับ ช่วงนี้มีเพลงอะไรที่วนอยู่ในหัวบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ไม่แน่ว่าเพลงของคุณอาจจะไปติดในหัวของเพื่อนๆที่มาอ่านคอมเมนต์ต่อก็ได้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับนึกขึ้นได้ Story สวัสดีครับ